สวัสดีครับ วันนี้เรามาใส่ปุ๋ยแตงโมนะครับ ทำให้ยอด ยาวเร็ว ต้นโตนะครับ นี่นะครับปุ๋ยของเราก็ใช้สูตรสิบหก สิบหกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูปุ๋ยก่อน นะครับ เราเนี่ยครับเราใช้ปุ๋ยสูตรสิบหก สิบหกนะครับ ใช้สูตรสิบห้า สิบห้าก็ได้นะครับแล้วแต่จะชอบนะครับ นี่นะครับ ลมก็แรงวันนี้ลมแรง ลมแรงอีกวันนะครับ นะครับคนที่ใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยแตงโม ก็ พอเราตัดยอดเสร็จปุ๊บเราก็ใส่ปุ๋ยนะครับ แล้วเราพร้อมที่จะรอขึ้นร่องนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับเราจะหว่าน หว่านบริเวณตรงนี้เห็นไหมครับเม็ดเม็ดปุ๋ยครับ ระยะร่องเห็นไหมครับร่องนะครับแล้วก็จะหว่านปุ๋ย อย่างนี้นะครับเห็นไหมหว่านลงไปเหมือนเราหว่านในนาข้าวนะครับแล้วก็จะหว่านมาถึง ระยะประมาณ ช่วงระยะล้อรถไถช่วงผานแรกนะครับ ช่วงผานแรกเข้านะครับหรือผานที่สองก็ได้นะครับก็ระยะประมาณนี้เราจะหว่านให้ทั่วเลย นะครับจนมาถึงตรง โคน ต้นแตงบนร่องนี้นะครับ เวลานั้นเราก็จะไถขึ้นเวลานั้นเวลานั้นปุ๋ยก็จะอยู่ในร่องกลาง เหมือนเดิมนะครับ ก็จะทำอย่างนี้นะครับทำไปจน เสร็จเลยนะครับอันนี้รอบที่สองนะครับนี่ใส่ปุ๋ยรอบสองนะครับรอบแรกเราก็ รองพื้นนะครับ รอบที่สองนี่นะครับรอบที่สอง นะครับเดี๋ยวก็มีอีกรอบที่สามนะครับรอบที่สามเราก็อาจจะใส่ปุ๋ยช่วง ระยะเร่งดอกเร่งผลนะครับ อันนี้เราระยะนี้เราก็ เร่งเร่งต้นเร่งยอดเร่งใบนะครับให้เขาโตเร็ว นะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่สิบหกวันหวยออกนะครับวันนี้ เห็นไหมครับ แตงของเราอันนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับตรงนี้ ยังไม่ใส่ปุ๋ยแล้วตัดยอดได้วันหนึ่งหรือสองวันประมาณนั้นนะครับ เห็นไหมครับ ยอดก็ยังจะไม่ค่อยยังไม่ออกเดินเลยนะครับ ยังไม่ออกเลยนะครับเดี๋ยว เดี๋ยววันนี้เราก็จะฉีดยาเขานะครับฉีด ฮอร์โมนบำรุง ใบบำรุงยอดนะครับให้เขาโตเร็วๆนะครับ ทั้งใส่ปุ๋ยด้วยนะครับ นะครับยอดของเขากำลังจะออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับเราจะเรียกเอาแขนงพวกนี้นะครับที่เห็นไหมครับ นะครับ เวลาเราใส่ปุ๋ยปุ๊บไม่นานเท่าไหร่แล้วก็ ยอดของเขาก็จะพุ่งออกมานะครับ แตงเขาจะโตเร็วนะครับ ทางนู้นนะครับเราใส่หว่านปุ๋ย แล้วก็ไถขึ้นร่องเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแต่ทางนี้นะครับ เมื่อวานเราก็เอาหญ้าได้อยู่ประมาณแถวนึงหรือสองแถวประมาณนั้นนะครับวันนี้เราก็ ยังใส่ปุ๋ยไม่เสร็จเราก็จะมาใส่นะครับต้องรีบทำนะนะครับช่วงระยะเราตัดยอดก่อนที่ต้นแตงจะเดินนะครับเพราะว่า ถ้าเรามาไถขึ้นร่อง ต้นแตงเขาได้เดินได้คานไปแล้วมันก็จะรถไถเราก็จะเหยียบเอาหรือขี้ไถก็จะถมยอดเขาหักได้นะครับ ก็ให้รีบทำก่อนที่ ต้นแตงเขาจะเดินนะครับ ก่อนยอดเขาจะพุ่งออกมานะครับ ก็ให้คุณผู้หญิงเขาใส่ปุ๋ยนะครับ ในช่วงเย็นๆนะครับวันนี้อากาศก็เป็นใจนะครับแดดไม่มีนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับเหลืออีกประมาณสองร่องนะครับ โอ้หวานเอางี้เลยนะครับคุณนะ เกิดถูกยอดนี่มันก็
แล้วลมมันตีมันจะถูมาจากไหน
ก็มีโอกาส
แต่อย่ามาจากนู่นนะมาจากนู่นเข้าโยก
นะครับ กำลังเถียงกันอยู่นะครับ
ลองตามลม
แล้วก็กลัว ยอดแตงจะเปื่อยนะครับเขาก็เล่นเอาเต็มที่นะครับแต่ถ้าทำตอนเช้านี่ไม่ได้นะครับ เพราะตอนเช้าเขามีน้ำค้างนะครับ ถ้ามีน้ำค้างนะครับแล้วก็เวลาเราหว่านปุ๋ยไปมันก็จะ ติดกับใบแล้ว มันจะทำให้ใบเปื่อยหรือยอดเปื่อยได้นะครับก็อันนี้ก็อย่าอย่าทำลักษณะนี้นะครับ แต่ถ้าตอนตอนตอนนี้มันไม่มันไม่มีน้ำค้างนะครับเขาก็หว่านเอาเลยนะครับ แต่เราก็ คนทนุถนอมแตงโมนะครับเราก็ทำแบบปราณีต แต่เขาก็ทำแบบรุนแรง <laughs> นะครับ วันไว้พราวพราวเลย นะครับ ระยะห่างของแถวนะครับ ระยะห่างแถวของของแถวของเรานะครับก็จากตรงนี้ มาทางนี้ก็ประมาณสามเมตรโดยประมาณนะครับสามเมตรนะครับ ระยะห่างของต้น ก็เราก็จะวัดคืบให้นะครับ วัดคืบให้นะครับ ก็ประมาณหนึ่ง มาหนึ่งคืบ คืบกว่าๆนะครับคืบหนึ่งกับฝ่ามือหนึ่ง นะครับหนึ่งคืบกับฝ่ามือหนึ่งหรือจะห่างก็ได้นะครับอันนี้ พอดีต้นแตงผมเยอะนะครับ ต้นแตงเยอะเราก็เลยปลูกทีๆนะครับ เราลองทีๆดูบ้างนะครับ จะเป็นยังไง ต้นแตงจะออกมาแนวไหนนะครับ ทีๆเลยแถวนี้นะครับปลูกทียิบเลยนะครับ แถวนี้ มีอยู่สองแถวสามแถวบางทีเราปลูกทีจริงๆเลยนะครับ แถวนี้ด้วยนะครับแล้วก็แถวนู้นด้วยประมาณสามแถวเพราะว่าต้นแตงเหลือนะครับ เหลือตอนนั้นเหลือประมาณสามร้อยสี่ร้อยต้นเราก็อัด เสียดายต้นกล้านะครับเราก็ปลูกให้เต็มที่เลยนะครับ ก็ว่าเอาทีๆไปเลยนะครับ เป็นไงเป็นกันนะครับแล้วแล้วเราจะมาดู ดูว่าแตงถี่กับแตงห่างจะต่างกันตรงไหนนะครับตรงนี้จะเป็นแตงที่ปลูกถี่ นะครับทางนี้ ทางนู้นก็จะเป็นห่างห่างพอประมาณนะครับ ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนทางนู้นนะครับ ไอ้ทางนู้นก็มีทั้งถี่มีทั้งห่างผสมกันอยู่นะครับ เพื่อนก็ติดตามนะครับ ปุ๋ยของเราก็ใช้สูตร สิบหก สิบหก ของกระต่ายนะครับ หรือ สูตรเสมอ สิบห้า สิบห้า ก็ได้นะครับ ระยะ บำรุงยอด บำรุงต้นเนี่ยครับระยะนี้นะครับ ระยะแตกยอดนี้นะครับเราก็ใส่สูตรเสมอหรือ สิบหก สิบหก ก็ได้นะครับ หลังจากนั้น เวลา แตง จะ ออกลูกออกดอกออกผลนะครับ ช่วงระยะลูกเอาลูกนะครับ เราก็จะใส่สูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด หรือ สิบสี่ สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่ถ้าไม่มี นะครับเราก็ใส่สูตร สิบหก สิบหก เหมือนเดิมนะครับ ก็ได้นะครับไม่เป็นไร เรามีปุ๋ยอันไหนเราก็ใส่ปุ๋ยอันนั้นนะครับ ไม่ต้อง อันนี้มากนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ